ครับก็อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ ต้องบอกว่าหนูน้อยน่ารักดีกว่าหนูน้อยน่ารักคันนี้ได้ แปลงหน้าเป็นตัว GINO นะครับสำหรับรถคันนี้เป็นห้าประตู นะครับคันนี้ลูกค้าได้ฝากฝังไว้ครับก็คือเป็นลูกค้าเก่าของเรานี่แหละได้ฝากฝังไว้ว่า อยากปั้นคันนี้คันหนึ่งที่บ้านน่าจะสิบกว่าคันแล้วครับรถรุ่นนี้ นะครับก็ขอขอบคุณคุณแต้มนะครับที่ได้ให้เรามา สัมผัสกับรถรุ่นนี้อีกอีกครั้งนะฮะ จริงๆเล่าที่มาที่ไปก่อนคันนี้รถเดิมอ่ะมันเป็นหน้าเดิมๆเหมือนอย่างที่อย่างที่เคยเห็นกันนะครับเป็นเป็นหน้าเดิมๆเลย แต่คราวนี้เราได้มาแปลงหน้าตัวนี้ก็คือมีการตัดต่อแผงหน้า นะครับตัดต่อแผงหน้าเนี่ยเหมือนอย่างเหมือนเหมือนล้อล้อของเดิมออกนะครับแล้วเราก็ยกแผงหน้าเดิมออกแล้วเราก็มีการเชื่อมใหม่นะฮะเชื่อมใหม่ทั้งทั้งสี่จุดเลยเชื่อมใหม่เพื่อเพื่อเราต้องการ ใช้เบ้าไฟให้มันใส่ได้ นะครับขั้นตอนในการเชื่อมของเราเนี่ยก็จะมี การใช้การเชื่อมเป็น ซี โอ ทู นะครับเพื่อความแข็งแรงการยึดเกาะนะฮะให้มันดีขึ้นนะครับ รถที่เปลี่ยนแผงหน้าแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องมีการเก็บซอกเก็บอะไรให้มันใหม่ขึ้น นะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าติดตามชมนะครับเพราะว่า เจ้าของยังคิดไม่ออกเลยครับว่าสีอะไรแต่เอาแบบทำก่อนเลย เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องสีเดี๋ยวขอไปฝันก่อนยังคืนนี้ยังไม่ฝันก็เลยยังสรุปสีไม่ได้ นะครับเดี๋ยวฝันเอามาก่อนแล้วเดี๋ยวจะสรุปสีกันให้ฟังว่าเป็นยังไง เดี๋ยวฝากนะครับฝากติดตามชมคันนี้นะครับว่า อี พี ต่อไปจะเป็นยังไงแล้วจะเป็นสีอะไรนะฮะแล้วเจ้าของจะถูกใจไหม แล้วจบแล้วจะเป็นยังไงนะฮะฝากติดตามนะครับฝากติดตามคันนี้ด้วยไปเดี๋ยวเราไปสารงานกันต่อ โอเคครับ ของก็ต้องเก็บนะ ของก็ต้องเก็บ ไป เข้ามาก็ต้องเอากลับไป